สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมค่ะช่องแอดเรนะคะ หวยฮานอยวันนี้นะคะ วันที่หกกันยาสองห้าหกหกนะคะท่านผู้ชมค่ะ มือบ้านเนี่ยเนาะ ขั้นเขียวเนาะเบาไปไลน์ก็บ่ได้นะท่านผู้ชมค่ะสี่สี่ศูนย์ของแอดเนาะ อ่าใครชอบก็ตามนะคะ ทั้งหมดทั้งปวงบุญดวงวาสนาของตัวเรานะคะโปรดใช้วิจารณญาณทุกครั้งในการรับชมนะคะ วันนี้นะคะแอดให้ที่ เจ็ดหนึ่งห้านะคะเจ็ดหนึ่งห้านะคะ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ดนะคะเบิ้ลใครชอบนะคะก็ห้าห้าแล้วก็เจ็ดเจ็ดนะคะ อ่ะโปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ ในการรับชมทั้งหมดทั้งปวงก็มาจากสูตรหวยฮานอยทั้งนั้นเลยนะคะอ่ะขอบพระคุณมากๆนะคะ ใครที่เข้ามาติดตามช่องแอดเรนะคะ อ่าวันนี้ก็ วันที่หกนะคะท่านผู้ชมค่ะเดือนกันยาก็ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภด้วยนะคะ